มาอีกเรื่องนี้น่าจะถูกใจกำนันผู้ใหญ่น้องเบาเกลียง
เรื่องอะไรก็เป็นไป
นี่แรกแต่ว่านะคะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะเขาเผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทนตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่และค่ะน้องเบาเกลียงนี่ก็บอกว่าประกาศแล้วขึ้นเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลนะคะจะมีผล1 ตุลาคมนี้ค่ะ
อ๋อคือนายตาไรกับผู้ใหญ่
นะกำนันนะคะสำหรับกำนันนะไม่ใช่กำนันนกนู่นนะนั่นนกนวลบอกตัวแล้ว <laughs> กำนันได้รับเงินเพิ่มอีกคนละ 2,000 น้องบ่าวเกลี้ยง
อ๋อเงินเดือนขึ้น2,000 กำนันนะ
กำนันได้รับเงินเพิ่มอีกคนละ 2,000 ผู้ใหญ่บ้านได้รับเงินเพิ่มอีกคนละ 2,000 เช่นเดียวกันนะคะแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ 1,000 บาทนะคะน้องเบาเกลี้ยง
อืม
นี่ก็จะ มีผลบังคับใช้1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ
อืม
ก็ขอแสดงความยินดี
ผู้ใหญ่ขึ้นเท่าไหร่นะ
ผู้ใหญ่ 2,000 กำนัน 2,000 สารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 1,000
ผู้ช่วยผู้ใหญ่ไม่ว่าไม่นะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ 1,000 ใช่ค่ะ
1,000กันโอ้นะครับเอายินดีด้วยนะครับแต่ ขึ้นต่อจากเงินเดือนปัจจุบันนะ
ใช่ก็ว่าเพิ่มอีกคนละ 2,000 ก็เยอะนะน้องเบาเกลี้ยง
เยอะๆครับได้เลยนะ
ใช่ได้แล้วได้แล้ว